ภายใต้แสงจันทร์สีเลือดเสียงสายลมกรีดร้องไปทั่วผืนป่ามืดมิดเงาของพรานเฒ่าผู้สวมเพียงกางเกงเก่าๆและมีรอยสักของเต็มกลางกางยืนสงบนิ่งอยู่กลางลานวัดร้างเขาเงยหน้าขึ้นมองจันทร์สีแดงฉานดวงตาที่เคยขุ่นมัวด้วยกาลเวลากลับส่องแสงวาโรจน์เย็นเยียบมันเริ่มขึ้นผิวหนังทั่วร่างสั่นไหวราวกับมีบางสิ่งดิ้นพล่านอยู่ข้างในลมหายใจพรานเฒ่าหนักหน่วงขึ้นเส้นเลือดปูดโปนทั่วร่างกล้ามเนื้อขยายตัวจนเสื้อผ้าฉีกขาดเสียงดังฉีกแกรกเสียงกระดูกหักและประกอบใหม่ดังก้องในความเงียบนั้นแขนขายืดยาวอย่างติดถอน รมชาตินิ้วมือบิดงอเปลี่ยนเป็นกรงเล็บยาวสีดำสนิทอัครขอมที่สักอยู่บนร่างเริ่มเรืองแสงสีแดงอมทองลุกไหม้เหมือนไฟวิญญาณพันปีลามไล่ตามเส้นสายยันบนผิวหนังขนนาสีดำทำมึนผุดขึ้นจากทุกอณูรูขุมขนแขนขนตั้งชันตลอดแนวสันหลังเหมือนหอกขนาดย่อมใบหน้าของพรานเฒ่าบิดเบี้ยวจนไม่เหลือเค้าเดิมกรามล่างยื่นยาวออกมาเต็มไปด้วยเขี้ยวโค้งงอแหลมคมดวงตาเปล่งแสงแดงฉานอดังถ่านไฟอาฆาตในที่สุดเสียงคำรามต่ำสะท้อนก้องป่าร่างของเขาเปลี่ยนเป็นเสือสมิงขนาดใหญ่ร่างกายล่ำสัน อาบด้วยแสงจันทร์แดงสะท้อนเงาอันน่าสะพรึงบนผืนดินเปื้อนเลือดเก่าเขาพรานเฒ่าในตำนาน ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแต่คือเสือสมิงคำเกิ่งหลังดำของวัดร้างกลางป่าอาถรรพ์แห่งนี้